เทพทู.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาตอบข้อสงสัยของใครหลายๆคนนะครับผมที่สงสัยกันมาถามมาบ่อยๆนะครับผมว่าระหว่างธนูฟรีบวก7นะฮะกับธนูคริมสันนะครับผมอะไรแรงกว่ากันนะครับอันนี้ผมมีแค่บวก12นะครับผมก็เลยให้ดูก่อนว่าระหว่างบวก7ธนูฟรีกับบวก12ธนูคริมสันเนี่ยอะไรแรงกว่ากันนะครับเดี๋ยวนี้เราจะ test ทั้ง Arrow Storm แล้วก็ยิงธรรมดาด้วยนะครับจะได้รู้กันไปเลยนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะสำหรับ Ranger นะครับผมธนูสำหรับคนงบน้อยนะฮะตอนนี้มันก็มีธนู Probation Ranger Crossbow นะครับหรือว่าธนูฟรีเลเวล100ที่เราได้จากกิจกรรมปั้นตัวคอสฟ้านั่นเองนะฮะใครที่ทันกิจกรรมก็จะมีธนูนี้ติดตัวอยู่นะฮะความสามารถของมันก็คือเพิ่ม Arrow Storm แรงขึ้น 20% นะครับเพิ่ม Attack 6 หน่วยตาม base level นะฮะถ้าอัพ skill Beast Bane มาจะทำให้การโจมตีระยะไกลแรงขึ้นอีก 1% ทุกๆ1เลเวลของ Beast Bane นะฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็เป็นคือว่าตามเซตแล้วล่ะแต่ผมไม่ได้ใส่เซตนะครับผมก็เลยใช้แค่ด้านบนนะฮะแล้วก็ธนูนี้มี1สล็อตนะครับต่อมานะครับผมเป็นของใหม่สักพักนึงแล้วนะครับนั่นก็คือธนูคริมสันนั่นเองนะฮะมีความสามารถในการเอาค่าตีบวกคูณค่าตีบวกนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นบวก12ใช่ไหมมันก็12คูณ12เป็นเพิ่ม attack 144นะครับสูงสุดที่บวก15นะครับเมื่อตัวละครเลเวลเกิน70ขึ้นไปจะเพิ่ม attack 5หน่วยต่อ10เลเวลด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ธนูคริมสันเนี่ยมีถึง2สล็อตด้วยนะครับผมข้อดีของธนูคริมสันอีกอย่างคือใส่ได้ตั้งแต่70นะครับซึ่งเอาตรงแล้วมันเป็นธนูที่ดีมากเลยนะทั้งสายฟรีสายเติมเลยอ่ะเพราะว่ามันใส่ได้แค่เลเวล70ขึ้นไปแค่นั้นเองนะผมแบบ70ปุ๊บไปซื้อธนูคริมสันแบบบวก5บวก7มันใส่ก็โอเคแล้วใช้เก็บได้สบายแล้วฮะส่วนของสวมใส่กับ status นะครับผมก็คอร์สฟ้าธรรมดานะฮะแล้วก็มี เซตไววิ่งนะครับไววิ่งเนี่ยไม่มี op มีแค่ตัวเสื้ออย่างเดียวที่เป็นไววิ่งบวก9แล้วก็มี Expert Archer 1 อันนะฮะหูก็เป็นหูซิกันเพิ่มยิงไกลแรงขึ้น 2% นะครับสำหรับสาย Hunter นะฮะ หมวกนี่ไม่มีอะไรหมวกเป็นหมวกดูด SP เฉยๆนะฮะแล้วก็ status เป็น Dex 120 INT 60 AGI 84นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าไป Arrow Storm เนี่ยเป็นไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราใส่ไปลูกธนูน้ำเลยแล้วกันนะครับผมจะได้เห็น damage ชัดๆแรงๆเลยนะฮะเริ่มที่บวก7ธนูฟรีใส่ AS ก่อนนะฮะก็เดี๋ยวกด Improve Concentration นะครับผมแล้วก็ Arrow Storm นะฮะ ปึ๊บ damage อยู่ที่ 60,000 นะครับผม 66,000 นะฮะ66,000 67,000 นะฮะเอาอีกทีนึง ปึ๊บ 70,000 นะครับผมอันนี้คือบวก7ธนูฟรีใส่ AS 1ใบนะครับอยู่ที่ประมาณ 70,000 นะครับผม 66,000 ถึง 70,000 นะฮะต่อมาครับผมธนูคริมสัน 2 AS บวก12นะครับ ยิงป๊าบเข้าไปนะครับผม 63,000 นะฮะธนูคริมสันบวก12เบากว่านะครับเอายังเบากว่าเยอะเลยนะครับ เบากว่าเกือบหมื่นนะฮะโอ้ยห่างกันเยอะอยู่ห่างกันเยอะอยู่คือธนูคริมสันค่อนข้างนิ่งนะผมประมาณ 60,000 ถึง 63,000 นะฮะส่วนธนูบวก7นี่อย่างไกลเลยนะครับผมขึ้นไปถึง 67,000 70,000 นะฮะเดี๋ยวเรา no limit ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เอาชัดๆอีกนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ 200,000 นะครับธนูฟรีนะฮะอีกทีนึง ก็ยัง 200,000 อยู่นะครับเอาอีกทีนึง ปึ๊บ 201,000 นะฮะต่อมาเป็นธนู crimson นะครับผม crimson อยู่ที่ 180,000 นะครับบวก12 crimson นะฮะ 180,000 นะครับ โอเคนะครับผมเห็นชัดแล้วเนาะนะฮะตอนแรกอะห่างกันแค่ประมาณแบบ 8-9 พันใช่ไหมครับพอ no limit ปุ๊บ damage ขึ้นนะครับผมห่างกัน 20,000 เลยนะฮะก็บอกเลยว่าสำหรับสาย Arrow Storm นะครับผมธนู crimson ต้องไปลองบวก15อีกทีหนึ่งนะครับผมบวก12นี่ผมให้บวก13เลยมันก็ยังสู้ธนูฟรีไม่ได้นะผมต้องไปวัดอีกทีก็คือตรงบวก15นะครับหรือว่าใครมีบวก15นะครับผมแล้วลองดูแล้วเนี่ยก็ฝากมาคอมเมนต์หน่อยนะครับผมว่าอะไรแรงกว่านะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อกันนะฮะ Arrow Storm ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองยิงธรรมดากันดูบ้างนะครับยิงธรรมดานะครับเดี๋ยวเอาธนูฟรีก่อนแล้วกันนะฮะ ยิงอยู่ที่ประมาณ 2,000 2,300 นะครับ นี่ฮะ 2,000 2,300 นะครับผมแปะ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 แบบนี้นะครับ ต่อมาก็ธนู crimson นะครับ อ่ะเท่ากันเลยนะครับผม 2,300 2,200 แต่ crimson ค่อนข้างจะนิ่งกว่านะผมจะขยับไปทาง 2,300 นะฮะเหมือน crimson จะแรงกว่าในการยิงธรรมดานิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะฮะหลังจากเราลองมาทั้ง2อันแล้วนะครับผมก็บอกได้เลยว่าความคุ้มค่าอันดับหนึ่งนี่ผมยกให้ธนูฟรีเลเวล100นะฮะคือคุ้มค่าจริงๆนะฮะใส่ AS เข้าไป1ใบนะครับผมคือได้มาเนี่ยมันก็เป็นบวก7เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราใส่ AS เข้าไป1ใบเนี่ยก็เสียตังค์ประมาณสัก3ล้าน4ล้านนะครับผมจบเลยนะฮะธนูนี้ใช้ได้ยาวๆนะครับผมบวก12 crimson เนี่ยราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 30M นะครับอันนี้แบบเป็นใส่ AS 2ใบแล้วนะอยู่ที่ประมาณ 30M นะครับผมก็ราคาเหมือนของฟรีกับของเสียตังค์นะครับผม ห่างกัน10เท่านะครับค่าการ์ดอันนี้ 3M นะครับผมอันนี้30นะครับผมทั้งอันนะฮะ damage นี่แพ้ทั้งคู่นะครับผม ดังนั้นบวก12ธนู crimson นะครับผมก็แนะนำให้ใช้สำหรับShadow Chaser สายธนูแล้วกันนะครับสำหรับ Ranger นี่ธนูฟรีไปก่อนหรือว่าถ้าใครแบบเอ้ยไม่ทันกิจกรรมธนูฟรีอย่างเงี้ยก็จะใช้ crimson ก็ได้นะครับผมถือว่าเราไม่มีตัวเลือกนะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับผมใครมีบวก15นะครับผมแล้วมีธนูฟรีด้วยฝากลองด้วยแล้วก็มาคอมเมนต์บอกทีนะครับผมว่ามันแรงต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกกันเวด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ